แฟนคลับคู่ แน็ก-ชาลี กับ เก๋ไก๋ ฟินหนักร้องเพลงคู่ยังไงให้มดขึ้นจอ บอกเลยว่าโมเมนต์นี้หวานร้อย หลังจากที่ชาวเน็ตแอบฟินกับคู่ ‘แน็ก-เก๋ไก๋ กันมานานในที่สุด เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 พระเอกหนุ่มก็ออกมาบอกถึงสถานะส่วนตัวผ่านไลฟ์ว่าเรื่องสถานะเราไม่ได้ตกลงอะไรกัน แต่ว่าตอนนี้ผมไม่โสดแล้วมันเกินกว่าคำนั้นแล้วครับ แต่ผมเป็นคนที่ไม่หวานหวานไม่ใช่สไตล์นั้น เป็นคนจริงจังกับชีวิตนะครับ แล้วผมไม่ลงรูปมุ้งมิ้งบ่อยไม่ว่ากันนะครับ ผมมันคนเข้ม ยืนยันว่ารักครั้งนี้ไม่มีอะไรปกปิด ปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นครับ จากคำตอบของหนุ่มแน็กก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่ายูทูบเบอร์สาวชื่อดัง เก๋ไก๋ เป็นหญิงสาว ผู้โชคดีที่ครองใจพระเอกหนุ่มจากสุดยอดภาพยนตร์ในวันวาน เมื่อแน็ก-ชาลีได้เปิดเผยถึงสถานะของคนทั้งสอง โมเมนต์หวานหวานก็ถูกปล่อยออกมาไม่หยุด เริ่มต้นจากคลิปที่เก๋ไก๋ได้โพสต์ผ่านช่องทาง TikTok ที่ใช้ชื่อว่าเก๋ไก๋_N พร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่า ฉันพูดได้เพียงซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่เก๋ไก๋กำลังร้องเพลง สิ่งสำคัญ ของนักร้องดาเอนโดรฟินโดยมีแน็ก-ชาลียืนร้องร่วมด้วย โมเมนต์ต่อมาก็เป็นคลิปหวานๆที่หนุ่ม แน็ก-ชาลี ได้โพสต์ผ่านช่องทาง TikTok ที่ใช้ชื่อว่าชาเลียโปจิสส่วนตัวอีกเช่นกันซึ่งเป็นคลิปที่ทางพระเอกหนุ่มกำลังเล่นเปียโน ส่วนยูทูบเบอร์สาวสุดน่ารักก็รับหน้าที่ร้องเพลง เสียงหวานๆกับจังหวะการเล่นเปียโนที่เข้ากันของทั้งสองในเพลง Happy Yeah ของนักร้องโอลิเวียโรดริโก ทำเอาชาวเน็ตต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คู่นี้เหมาะสมกันสุดๆ ไหนจะแคปชั่นน่ารักๆจากหนุ่มแน็กที่บอกว่าขโมยคลิปมาลงที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับกลั้นยิ้มกันแทบไม่อยู่เลยทีเดียว ซึ่งความหวานของทั้งคู่ยังไม่หมดเท่านั้น เพราะหลังจากที่แน็ก-ชาลีได้โพสต์คลิปนี้ เก๋ไก๋ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปดังกล่าวอีกด้วยว่า เป็นดีๆเท่ากับมาเป็นแฟนฉันซะดีๆแต่เอ้า พี่ก็เป็นแน็กแฟนฉันอยู่แล้วนี่5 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 5กรูวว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 วจากข้อความแสดงความคิดเห็นของสาวเก๋ไก๋ ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อกันอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นฉันกรี๊ดลั่นบ้านเลยโอ้ยนี่ไม่ใช่คอมเมนต์นี่มันข้อความแถลงข่าวเปิดตัวหวานเจี๊ยบรวมไปถึงขอให้ความรักครั้งนี้เติบโตและสวยงามดั่งใจหวังนะคะชอบทั้งคู่อวดโมเมนต์น่ารักๆที่เต็มไปด้วยความหวานแบบไม่ปราณีคนโสดกันขนาดนี้แล้วมวลต่อไปของทั้งคู่จะหวานกันขนาดไหนคงต้องรอดู รอฟินกันต่อไปและทางเดอะไทเกอร์ก็จะไม่พลาดที่จะนำความน่ารักของคู่ ‘แน็ก-เก๋ไก๋ มาบอกต่ออย่างแน่นอน